3 2 1สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยค่ะ
ค่ะ มาจากที่ไหนคะ
มาจากแม่สอดค่ะ จังหวัดตากค่ะ
วันนี้มาปรับโครงสร้างใบหน้ากับโค้ชเบสมีปัญหาเรื่องใบหน้าอะไรบ้างคะตอนแรก
ก็คือมีเป็นคนที่หน้าสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากัน แล้วมันตอบใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปากเวลายิ้มก็ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยสว
อ๋อ <laughs> แล้วคือก่อนหน้านี้ก็คือมีความทุกข์ใจกับเรื่องใบหน้า
ย ใช่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย
มากแค่ไหน
ไม่ถ่ายรูป ไม่อัดวิดีโอ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
โปรไฟล์บน Facebook ก็ไม่มี <laughs>
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยในมือถือ
ไม่ถ่ายเลย
ในมือถือนี่ไม่มีรูปเลย
ใช่
แต่จริงๆใบเตยเป็นคนน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้โค้ชน่ารักกว่าใบเตยอีกค่ะ
<laughs> แล้วพอหลังจากการพอเริ่มต้นเนี่ยมาถึงที่นี่ตี 5
ใช่ตีห้า
กว่าๆแล้วก็โค้ชทำอะไรให้บ้างคะ
มาถึงที่นี่ตีห้าอย่างแรกโค้ชให้อาบน้ำก่อน เพราะเดินทางมายังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> ค่ะ
มาถึงก็โค้ชก็นวดหน้าให้
ค่ะ
นวดหน้ายังไม่เสร็จ โค้ชอะไรเขาเรียกว่าอะไรโค้ชส่วนตัวให้อีก
โค้ชลงจิต
โค้ช ใช่โค้ชพลังจิตให้อีกแล้วก็มานวดหน้าต่อแล้วก็มาจัดกระดูกให้อีกก็คือมาที่นี่ก็คือเหมือนเราเสียตังค์50,000เลยแต่จริงๆเราเสียแค่7,000นะคะไม่มีค่าอะไรเพิ่มทั้งนั้นเลย
<laughs> เหมือนเป็นการศัลยกรรมเลยไม่ต้องผ่าตัดเลย
ใช่
ศัลยกรรมทั้งจิตใจทั้งร่างกาย
ใช่กลายตอนแรกมาแบบเศร้าๆซึมๆตอนนี้กลายเป็นผีบ้าไปแล้ว
<laughs> ตอนนี้มีความมั่นใจในตัวเองมากไหม
ใช่มีความมั่นใจในตัวเอง
อยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่าคนที่ยังไม่เคยมาเจอโค้ชเบสยังไม่เคยปรับเปลี่ยนโครงสร้างใบหน้า อยากจะฝากบอกเขาว่าไงบ้างคะ
อยากจะบอกว่ามาที่มาหาโค้ชเบสนะคะมีครบทุกอย่างคืออยากได้แบบไหนสั่งเลย อยาก
<laughs> สั่งได้เลยใช่ไหม
สั่งได้เลยมีครบทุกองค์คนนี้องค์เขาครบจริงๆอะ
<laughs> ตอนแรกก็คือแบบหน้าเป็นโหนกเลยเนาะ
ใช่เป็นโหนกแล้วก็แก้มปอกมาก
แก้มไม่มีแก้มแก้มตอบ
ไม่มีแก้มเลยใช่
ตอนนี้หน้าตึง
ตอนนี้ดีขึ้นก็มั่นใจขึ้นแล้วเห็น
ปากก็สวย ปากก็ยก
ใช่แล้วโค้ชบอกว่าอีกประมาณวันสองวันเลือดจะไหลเวียนกว่านี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเอารูปมาอัพให้ดู
ใช่
จะเปลี่ยนโปรไฟล์แล้ว
ค่ะ โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นทุกวันนะคะ
ค่ะ